มีรู้หน้าที่มีวินัยเห็นไหมใฝ่ความดีนะคะ
นี่ล้างไม่เฉยไม่กินกินอันสุดท้ายกิน
จ้าเปลี่ยนเลยค่ะ
ล้างแล้วเป่ามันจะโดนหน้า อ๋อโอเค
โอ้เป็นนักเรียนมา ใช้พานโลงเดี๋ยวเถอะเดี๋ยวโดนไม่ใช่น้อยอ่ะมาสั่นป่ะ อ้าว นักกีฬาพร้อมประจำที่
อันนี้คือทำอะไรนะ
เริ่มจากไหน
เด็กชายเอ็มมาแล้วไหนคู่ต่อสู้อยู่ไหนคู่ต่อสู้
เริ่มจากนี้เหรอ
เอาให้สมศักดิ์ศรีเลยนะคู่ต่อสู้เด็กชายต้อมมาแล้วเด็กชายจิโก
ยายมาถือกล้อง
ชื่อชุดนี้เปล่า
เฮ้ยเดี๋ยวนะลุงเปลี่ยนชื่อไปเรื่อยเลยลุงอ่ะ
ฮะ
เด็กชายเสือ
โอ้เด็กชายเสื้อ
เด็กชายเอ็ม
โอ้เด็กชายเอ็ม
เด็กชายตั้มเด็กชายโอ้
เด็กชายอ้อ
ประจำตำแหน่ง
ใช่
เด็กชายตั้ม
ครบห้ายัง
ไอ้คนวะ ไอ้เคส
ครบห้ายังเนี่ย
อีกคนหนึ่ง
ไป
คนหนึ่งใครวะเนี่ยลืมชื่อแล้วเนี่ย
อดิศรอดิศร
ฮะเด็กชายอาดิศร
อดิศรอดิศร เราจะกินวิบากปิดท้ายด้วยการ
อย่าฟาวอย่าฟาวเอามีเด็กชายอย่าฟาวพ่อบ่
ชิมโกโก้นะคะ
เร็ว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  ปากกองหน่อยได้ไหม อธิบายกติกาหน่อยอธิบายกติกาหน่อยครับอธิบายก่อน กติกา
กติกาอันดับแรกเราจะหมุนนาฬิการอบตัวเองก่อน5 รอบนะจ๊ะเอาวางก่อนวางก่อนนะจ๊ะถอยหลังนิดนึงถอยหลังนิดนึงนะครับ ถอยหลังนิดนึง ทิ้งระยะห่างคนละ1 เมตรนะจ๊ะ ทิ่มมือลง พื้น เอามือจับหูเคยทำยังปั่น จ่าเอ็มเป็น เอามือไขว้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 แบบจ่าเอ็มดูที่จ่าเอ็ม จับหูจับหูนะจับหู หมุนไปด้านขวา5 รอบ 1 2 3 4 5 5 รอบ จะเตรียมเลยพวกเราเตรียมเลยกว่าจะมาถึงด่านพวกเราเขาก็มาถึงพอดี กินน้ำเปิดขวดดื่มน้ำครบ5 รอบแล้วล้างหน้าด้วยล้างหน้าด้วยถอดหมวกหน่อยอย่าหล่อนะเด็กนักเรียนนะคะ ล้างหน้าด้วยล้างหน้าด้วยล้างหน้าล้างหน้านะกินน้ำเสร็จต้องล้างหน้าเอาล้างมือล้างหน้าล้างให้ทั่ว นะล้างให้ทั่วเป็นไงบ้างสดชื่นยังครับดีขึ้นไหมดีขึ้นไหม ดีขึ้นไหมมีหมอนไหม อ้าวเดินมา อันนี้มีเข็มไหม มีเข็มไหมไม่ได้ร้อยเข็มเหรอเฮ้ยด่านเข็มทำไมไม่มีด่านเข็มอ่ะ เป่าไปเลย ลุย เป่าเลย ค่อยว่าไม่หมดหรอกถ้าใครเป่าไม่เหมือนอดิศรไม่มีทางหมดต้องอย่างอดิศรนี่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 เอามือข้ามเอาปากข้ามมาเลย เห็นไหมเห็นเลียไหมเห็นเลียไหม เห็นเลียไหม เฮ้ยอย่าเตะอย่าเตะโอ้ยมาจากไหน มาจากไหนเนี่ย
เป่าโป่ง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 เป่าแตกเป่าแตกเป่าให้แตกนะ
เป่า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 ลูกบอลให้แตกมาอย่ามาอย่ามาอย่ามา ครับเด็กชายตั้มมาอย่างเงียบๆนะครับตอนนี้กำลังนะ ปล่อยคู่ต่อสู้ไป โอ้ยสงสารเด็กชายอดิศร เด็กชายอดิศรสงสารเหลือเกินเป่ายังไงยังไม่เป็น เอ๊ะทำอะไรเนี่ยเอาอะไรจิ้มหรือเปล่า โอ้ยโอ้ย